ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับโอปอพารวยก็จะพา FC มาสัมภาษณ์พ่อใจ
ฮัลโหลค่ะ
นะครับผมมาถึงบ้านเลยนะครับมาจากอุดรเมื่อคืนนี้นะครับผม
โต๊ะเก่าค่ะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
เพื่อมารับชมรับฟังแนวทางนะครับเมื่อกี้ทางแอดมินก็ไลฟ์สดไปนะครับ
ถ้าซื้อไม่ได้ไม่ได้ซื้อเลยจ้า
อาจจะยาวนิดนึงก็ขออนุญาตทำคลิปสั้นเพื่อ
ค่ะ
จะได้ให้ FC เห็นตัวเลข
โอ้เขาตามกันมาสี่งวดที่ห้าแล้ว
เร็วๆนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
แต่ว่า ถ้าถูกทุกงวดก็ดังในหมู่บ้าน
ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อชัย
แม่นาอันปากกาว่าแม่นา
หมอผีเขมรหรือว่าหมอธรรมนะครับผม มารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะเด้อ ค่ะโอ้ยค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
ว่าสิบ่มา FC โทรหาหลายค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
มาขอก็ดีแล้วกัน
มาพ้อกันอีกแล้ว <laughs> คุณพ่อตื่นบ่ได้ตั้งตัวเนาะแอดมิน
เตรียมตัวแทบไม่ทันพ่อ
ย่านพ่อหนีมาก่อนแล้ว ค่ะ
เอาเมื่อกี้ไปไหนมาครับพ่อ
ไปน้ำญาติพี่น้องก็ไปนั่งรถแน่
โอ
เพิ่น้ก็ขอโศกขอลาไปแล้วแต่ว่ามันดน
มันก็ขอบทบาน
แต่ว่าบ่ได้มาง่าย
อืม
ฝันดีบ่ค่ะ ตั้งแต่เสียงเหล็ก
ความฝันมันก็ ธรรมดาแหล้วมันก็ฝันดีอยู่ได้ล่ะ
อืม
มีแต่แนวใดบ่ค่ะ
แม่นเมื่อคืนก็ฝันบอกน้ำว่าความฝันฝันว่า ซื้อลอตเตอรี่ให้เพิ่นเพิ่นถือรางวัลที่สองว่าซั่น
ปาดเอายับใกล้ๆค่ะไปซื้อลอตเตอรี่ให้ไผค่ะฝันบ่
อืมใกล้ๆเลยครับ
ซื้อให้ผู้เฒ่าว่าซั่นดอก
อืม
เอาเงินให้เพิ่นซื้อเพิ่นได้รางวัลที่สองในความฝันเลย
เพิ่นถือ
ครับ
คือ ในความฝันว่าผู้เฒ่า ดึงตัวใดค่ะ
เลขนี่อยู่ของเก่า นะ39
39
แต่ว่า6 69ก็มี
69
บ่ฮู้ว่าสิออกกลางบนนะ
คือซื้อล่างซื้อบน
แม่นซื้อล่างซื้อบนเฮาก็ซื้อกลับไปนำแม่นละ
ซื้อขึ้นซื้อลงไว้นำเนาะ ค่ะ บาดนี้อัน คุณพ่อไปซ่องนี้ จักเทื่อล่ะค่ะ
ไปซองมึงสองเทื่อยังอยู่ห้องเดิมอยู่
อืม
มื้อสุดท้ายมื้อวันที่10มื้อวันจันทร์มื้อถือมื้อวันพระนำนะมื้อไปสองวันที่10
ค่ะ
ครับ
ยังอยู่ข้องเก่า
แม่น สองวันพระถือวันพระออกวันพระนี่ว่าแม่น มีส่วนสามตัวเต็มๆเลยนะคิดว่า
โอ้
มันเป็นวันพระนำมือเฮ็ด
อืม
ครับผม
งวดบางหันกะมี FC ถือน้ำลายท่านอยู่ดอกเนาะค่ะคุณพ่อ
ถือแน่อยู่ดอกเพิ่นผู้ใดเพิ่นติดตามผู้ใดเพิ่นเห็น
อืม ค่ะ บาทนี้โต36นี่เป็นตามาบ่พ่อ
หามาแท้ละเลขสองขุมนี่สามตัวแบ่งเป็นสองขุมนะหมุนเวียนเอา
สองคุ้มมาเถอะ 36จังสี่แหมโตเก่ามันสิคือบ่
บอกให้ซื้อ63
ซื้อ 63
คือ 63 36มันออกแล้ว
มันจะออกตัวกลับก็ได้
อืม
เดี๋ยวเลยหาเตรียมปากกา
ลอตเตอรี่ไม่หันมาเบิ่งมึงเลยอยู่ดิ
ซื้อได้ไว้แล้วบ่ค่ะลอตเตอรี่
ว่าเพิ่นซื้อไว้ให้สองใบบ่
ครับ
<laughs>
พี่น้องเพิ่นเอามาแบ่งให้
คุณแม่ก็ซื้อหน่อยเลยค่ะ
ซื้อบ่ได้ที่เพิ่นซื้อให้เพิ่นแบ่งให้นะ
เอาได้ยินข่าวว่ารับโทรศัพท์จนโทรศัพท์พัง
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วครับ
<laughs> โทรศัพท์พังเลยเหรอพ่อ
ฟังเลย
โอ้
รับจนสิได้หาซื้อเครื่องใหม่เครื่องใหม่ขึ้นมาคือดีแล้วบ่ไหวอีกแล้ว
<laughs> มันพัง <laughs> มันไหม้เหรอครับ หรือว่ามันร้อนเกิน
ซอดจังไดบ่ฮู้นะครับ
มันช็อต
อื
นะครับ FC โทรหา
มบ่หูยินเลย
ไม่ติดก็สามารถโทรหาแอดมินได้นะครับผม
ค่ะ บัดนี้อันครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมรณภาพนี่อายุจักปีกันแท้ค่ะ
86
86 ปีเนาะ
86
เอาก็อย่าลืมนะคะ
86 87 บ่86นั่นล่ะ
เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อเลยแหละครับ
ผู้
ครับ
ที่สอนวิชาให้อย่างนี้ใช่ไหม
แม่นที่เรียนจากเพิ่นมานี่ล่ะ
86 ปี
อืม
86 ปีอายุเพิ่น
ครับ
86 ปีค่ะ อันนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้อง36นี่3กับ8ตัวเดียวกัน เพื่อสิออกห้องเก่ากับบ่แน่เด้อเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่แน่นอนเด้เลขมันเคยซ้ำอยู่เด้
เลขมันบ่แน่นอนเด้เลข
ครับ
เลขเคยออกหม่องเก่าเนาะทั้งเทื่อก็ได้
ครับ
พอเลขไปเฮ็ดได้ มาก็สิมาจับใส่กันนี่ล่ะ
อืม
บ่เกินนี่ดอก ก็มาจับใส่กันเอานะ
อืม
อืม สิเน้น คันซื้อนี่ก็สิเป็น63 39เนาะค่ะตัดเลนเนาะ
93 63 39 93
96กลับไปกลับมา
คือสามตัวนี้กลับไปกลับมา
แม่นกลับไปกลับมาท้ายสามตัวนี่ละ
ครับ
เลขนี่บ่เปลี่ยน
39
ไม่เปลี่ยนแปลง
69 96 93 นี่ละ
โอ้ดีเนาะค่ะเลขเพิ่นอยู่ข้องเก่าอยู่
พอไปตรวจสอบเพิ่งเดียวตัวนี้ก็ญาติพี่น้องเราเพิ่นเอาให้
อืม
เพิ่นก็
ตัวไหนครับพ่อ
เขาซื้อให้บ่ค่ะ
หามาได้ เพิ่นแบ่งให้นะเพิ่นซื้อมาได้เพิ่นก็เลยแบ่งให้
โอ้
อืม
จังซี่ล่ะแบ่งให้มาได้
ลอตเตอรี่39 63
อืม
อย่าลืม 63เด้อพี่น้อง
ขอนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ใบเดียว
ครับ
96เพิ่นเลยบ่ได้ให้ ได้มาจังซี่ล่ะเพิ่นแบ่งมาให้นะ ถ้าผมเองกันซื้อบ่ได้นำเพิ่นดอก ให้พี่น้องเพิ่นได้ซะ
มัน
อ๋อพ่อนี่
ติดคู่บ่
จะไม่ซื้อเลยเนาะ
บ่คันซื้อก็ไปทางข้างรถนะ
โอ้ครับผม
ถ้าซื้อคือไปทั้งขางเลย ให้พี่น้องซื้อเอาเลขอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
เพิ่นซื้อ
ได้จักใบกว่าใบเนาะพี่น้อง พี่น้องทั้งบ้านได้พูดละ10 ใบ เพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มา
บ่ได้แต่96 ปีดีบ่เห็น
เพิ่นบอกให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้อง ค่ะซื้อแต่บนบ่ซื้อล่างตับแตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อเลขบ่กลับมันก็บ่ดีให้กลับไปนำแน่เพิ่นว่า
มันร้อนออกเด้แม่น ให้กลับไว้นำแน่ค่ะ
ต้องซื้อขึ้นซื้อลงด้วยไหมครับพ่องวดนี้
ก็มีส่วนด้วยกันล่ะส่วนมากเลขบ่ค่อยได้ซื้อขึ้นดอกคันว่าเข้าโลดนะคันเปลี่ยนกันนิดเดียวล่ะ
เขียนแบบไหนค่ะ
ว่าบ่น่าจะเพี้ยนนะบ่น่าจะไปไสเพราะว่าไปซ้อมอยู่ของเก่าก็ซื้อรัดไว้ก็บ่เป็นหยัง
ตามที่เฮาเคยไปเอาเนาะ
แม่น
ซื้อรัดไว้ก็คือซื้อขึ้นซื้อลงรัดไว้ก็ได้ถ้ามันเต็มเนาะถ้ามันหมดมันอันสิเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าหาซื้อไม่ได้
ถ้าหาซื้อไม่ได้
บ่น่าจะอั้นดอกเพราะว่า
ลอตเตอรี่หมด
ปล่อยซ่าๆบ่ปล่อยก่อนหมู่ซี้นะ
ครับ
ค่ะ
ก็บ่แน่เด้เนาะแม่เลขแม่หวยเพิ่นจะเบิ่งดีเด้
แต่ว่าแน่ค่ะ มาตรงกันหลายอาจารย์มันก็จังค่อยสิเบิด มีตัวมากพิเศษบ่คุณพ่อ
มักพิเศษก็ให้39 69นี่ละ
พิเศษก็คือเก่า
3969
แม่น
วงกลมกันค่ะพี่น้อง39 69
FC คิดถึงครับพ่อ
แต่ 63ก็อย่าลืมเด้อล่ะ63นี่
โทรหาไม่ติด ฮะ
63บ่ อย่าลืม 63
มันเป็นเลข สามตัวเลขสามคมมันนะ
อืม
เฮาตัดเอาเด้เนาะค่ะ
แม่นแม่น
นี่ไง 63
36ออกแล้วเฮาก็ ยังแต่63
เนี่ยพ่อก็หยิบมาให้ดูเลยใน63
โอ้อันยกตรงๆดูคุณพ่อ เพิ่นดึงมา39ก็6 139 263เนาะค่ะถ่าย
คือญาติดึงมาให้ใช่ไหมครับพ่อ
ผู้เพิ่นได้หลายใบนะคันได้หลายก็แบ่งกันได้เด้อเพิ่นก็ให้มาได้ส่ำนี้ล่ะ
โอ้
เพิ่นแบ่งให้
ครับ
สองใบค่ะพี่น้อง <laughs> ผู้บอกได้สองใบค่ะพี่น้องได้อัน39กับ63ค่ะ
ได้สองใบ
ครับ
เอา FC ทางบ้านถ้าชอบก็ตามแต่บ่มักก็ผ่านอันนี้คือแนวทางเนาะค่ะย้ำว่าเป็นแนวทาง
คืนนี้ผมว่าผมจะขออนุญาตนอนกับพ่อนี่แหละครับเนี่ย
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
ครับเผื่อม
นอนเอาเลข
ี พ่อพาผมไปหา
สองมือนั่นล่ะนำกันอีก
เข้าป่าชงป่าช้ากลางคืนเนาะแถวนี้เนาะ
บ่พาไปเขาปราสาทไปส่องเลขอีกบ่พ่อ
มันเฮ็ดมาแล้วนะ
ครับ
พอเฮ็ดมาแล้วแล้วล่ะ
อืม
อืม
ช่องบาทได้ก็ได้ตัวเก่าเนาะค่ะ
แม่นไปสองเทื่อแล้วเพราะว่าไปเฮ็ดมื้อสุดท้ายวันที่10เป็นวันจันทร์วันพระนำเนาะมื้อนั้น
ครับ
ปกติก็ ไปส่องเลขได้นวดบ่ค่ะเดี๋ยวนี้
ตัวนี้พักไว้ก่อนว่าโควิดเข้า
อืม
ช่วงออกไปที่แรกอะว่าแม่นเฮ็ดหลายอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะพักไว้ก่อนเนาะ
คันไปบ้านพี่น้องก็พอได้เฮ็ด ประวัติไว้คือกันนั่นแหละ
ครับ
คันไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องก็
ค่ะ
นั่นล่ะบ้านหลวงพ่อของเขียนหรือว่าแก่งห้วน ไปสาย ขบปอกขบเต้นพุ่นละ
อื
ค่ะ
ม
ปกติการไปหาของมาขายเนาะ
แม่นไปหาของมาขาย
ไปหาหยังแน่ค่ะ
เป็นพวกหอยเป็นพวกผักพวกหยังหมู่นี่แหละครับ
อืม
มื้อนั้นก็ขึ้นภูไปหาหากยากับโทรศัพท์น้ำผู้
โอ้ไปหา
เมิดมือคือกัน
เอาไปเอาขึ้นภูก็ไป
อย่าหากยา
ขึ้นภูไปหาหากยาโทรศัพท์รับประวัติ้ไว้แทบจะบ่ได้หอดหากยา
โอ
เห็นต้นยาก็จนหลงว่าอยู่จุดใดพุ่นละไป
เป็นยอดหมอยา
<laughs> รับโทรศัพท์ย่างกายของต้นยาก็มี
<laughs>
ต้น
น้ำหาใหม่
จนโทรศัพท์ไหม้แล้ว
<laughs>
โทรศัพท์ใหม่
แบตสงสัยแบตครับเนาะ
<laughs> มันเสื่อม
แต่ว่าพี่น้องมันก็โทรติดตามก็ว่าสิว่าบ่รับมันบ่แม่นนะ
อ่า
ครับ
มันรับโทรศัพท์ห่างเนาะค่ะ บ้านนี้อัน ไปเก็บหากยามาขาย
เฮ็ดยาต้มนี่ละเฮ็ด
ยาแผนโบราณเนาะยา
เอายา
ยาต้ม
สมุนไพร
ต้ม
ยาสมุนไพร
โอ้เขาเอิ้นเออเขาเอิ้นยาสมุนไพร
ยาสมุนไพร
พวกท้องอืด
โอ
อืม
ท้องเฟ้อพวกขี้ยากเหี่ยวยากหมู่นี่ละ
้ ยาสมุนไพรค่ะพี่น้อง
โอ้ พ่อนี่มีหลายขนาดนะครับเนี่ย
พวกแน่นท้องแน่นหยังนี่ละ
ได้เบิดซุอย่างค่ะ
<laughs> เออ
เพาะไขมันนะ
แบบ แบบกดไหลย้อนอย่างนี้มีไหมครับพ่อโอ้
โอ้
นี่ละตัวเดียวกัน
ผมมันกดไหลย้อน
ไข
นี่ละ
เนี่ย
มันเอาให้โอปอเนี่ยพ่อ
พวก
FC ว่าอันเอิ้นบ่ได้เอิ้นโอปอที่เดี๋ยวนี้
บางคนว่าขี้ยากบ่ขี้บ่ทายนี่แหละมาเอาไปกินโหลดมัดเดียวได้เรื่อง
เอิ้นแอดอ้วนเท่านั้น
รับประกันให้เลยนะ
<laughs> โอ้ครับ
ดีนบ่ค่ะ แสดงว่าแม่เฮากินแล้วว่าดีขนาดว่าซั่น
อืม
โลละ 3,000
กิโลละ3,000